ค่ะ มาต่อกันด้วยพหุนามกำลัง 4 นะคะ สเต็ปที่ 1 เราก็จะต้องให้ px แทนโจทย์ก่อนเนาะ เราจะแทนเฉพาะพหุนามตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาหา p ของ k ส่วน m กัน ซึ่งทำให้พหุนามนี้มีผลลัพธ์เท่ากับ 0 เราก็ลองแทนด้วย ตอนนี้เราจะเอาค่าของจำนวนที่หารด้วยลบ 66 ลงตัวเนี่ยอยู่ในใจนะคะ แล้วเราเลือกหยิบมาทีละตัวนะคะ คุณครูก็จะขอเลือกหยิบตัวแรกก่อนก็คือบวกลบ 1 ก็มาใส่ตรงนี้นะ ลองมาใส่ในพหุนามโจทย์ ผลลัพธ์ตรงนี้เป็น 1 เป็น 5 เป็นลบ 55 บวก 115 ลบ 66 ตรงนี้ปรากฏว่าตรงนี้ ได้ 0 หรือเปล่า อันนี้บวกกับใน 121 นี่บวกกันได้ 11 ทด 1 โอเค ได้ลบ 121 พอดี ได้ลบ 121 พอดี แล้วเรามาลบกัน ไม่ใช่เอามาลบ มันก็จะตัดกัน ได้ 0 ค่ะ สรุปแล้วตัวนี้เราได้ 0 ละ แสดงว่า x ลบ 1เป็นตัวประกอบของ x ยกกำลัง 4 บวก 5x กำลัง 3 ลบ 55x กำลัง 2 บวก 115x ลบ 66 แล้วเราก็มาหาตัวประกอบตัวถัดไปต่อโดยการหารสังเคราะห์นะคะ เอาเลข1นี้มาหารต่อเนาะ1หารสังเคราะห์เอา1คูณ1นะคะได้1 6คูณ1ได้6บวกกัน ได้ลบ49ลบ49คูณ1ได้ลบ49บวกกันต่อได้15ลบ9จะเหลือ6 66คูณ1ได้66บวกกันได้0แปลงตรงนี้จากเมื่อกี้โจทย์ข้างบนเป็นกำลัง4ก็จะเหลือกำลัง3เรามาหา PC ต่อ ซึ่งจะทำให้ เราจะเอาตัวนี้ ตัวที่หาร66ลงตัวนี้มาลองแทนตัว c ก่อนนะคะ เพื่อให้ได้คำตอบเป็น0ซึ่งเราจะได้พบว่า p ลองเลข2นะคะ2แทนใน x ซึ่งตรงนี้เราลองมาดูว่าตัวนี้บวกกันแล้วได้98หรือเปล่า ไม่ได้นะคะได้93เปลี่ยน เราเปลี่ยนนะคะตัวนี้ไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนตัวถัดไป เลข2ไม่ได้ลองเอาลบ2บ้าง ถ้าเป็นลบ2ตัวนี้ก็ได้ลบ8ตัวนี้ได้ลบ ได้บวก24ตัวนี้ก็ได้บวก อันนี้ไม่ได้แน่นอนนะคะไม่ได้0แน่นอน เปลี่ยนเป็นเลข3ดู 27บวกกับ9 6 54ลบ3 7 3 9 27 3 4 12 12เป็น14แล้วบวก66เราลองเอา27บวก54บวก66ดู7 8 8บวก4เป็น14พอดีว่าเราได้ตรงนี้ละ ตัดกันแล้วได้0เราพบว่าตรงนี้แหละได้0ก็จะได้ว่า จะได้ x ลบ3เป็นตัวประกอบ ของพหุนาม x กำลัง3บวก 6x กำลัง2ลบ 49x แล้วก็บวก66แล้วก็มาแยกตัวนี้โดยการหารสังเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง กำลัง4เราจะหารสังเคราะห์อยู่ด้วยกัน2ครั้ง ดึงเลข1ลงมา คูณขึ้นไปได้3บวกกับเลข6ได้9 9 3 27บวกกันได้2ลบ22คูณกับ3ได้ลบ66บวกกันได้0แปลงคำตอบนี้เป็นกำลังสอง จะได้ว่า โจทย์ของเรานะคะขอหยิบขึ้นมา ไปหาโจทย์ใหญ่แป๊บหนึ่ง แสดงว่า ตัวนี้ ขอพับดูโจทย์เฉยๆนะ แสดงว่า x กำลังสี่ x กำลังสี่ ตัวนี้สมการนะคะ สมการโจทย์เนาะครูก๊อปมาวางไว้ดู มันก็จะแยกได้ตัวที่ 1 ที่เราแยกได้เมื่อกี้ก็จะเป็น x ลบ 1 ตัวที่ 2 เราแยกได้ x ลบ 3 และตัวสุดท้ายตัวนี้มันเป็นกำลังสองเราสามารถแยกได้ เดี๋ยวเราเขียนกำลังสองไว้ก่อนนะคะ เท่ากับ 0 ตัวนี้เราแยกแล้ว เดี๋ยวเรามาแยกกำลังสองกัน ซึ่งผลการแยก 2 วงเล็บของกำลังสองนี้จะง่ายนะคะ x แยก x เนาะ อะไรเอ่ยคูณกันได้ 22 แล้วได้บวกกันได้ 9 อะไรเอ่ย อะไรคูณกันได้ลบ 22 ก็คือบวก 11 กับลบ 2 แล้วใกล้คูณใกล้บวกกับไกลคูณไกลแล้วได้ 9 นะคะ ซึ่งจะพบว่าเซตคำตอบของระบบสมการนี้คือ ตามลำดับ เสร็จสิ้นนะคะนักเรียน วิธีการทำ step ที่ 1 ได้ตัวประกอบแล้วก็หารสังเคราะห์ step ที่ 2 มันยังเป็นกำลัง 3 อยู่เราก็หาตัวประกอบตัวถัดไปหา PC ถัดไปแล้วก็ได้ตัวประกอบแล้วเราก็หารสังเคราะห์อีกชั้นหนึ่งลงมาแล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็นกำลังสองเมื่อได้ผลลัพธ์เป็นกำลังสองแล้วเราก็มาแยก2วงเล็บของกำลังสองได้ก็จะได้เซตคำตอบนะคะ ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ